ก็ต้องรอจากกฐินอะไรอย่างเงี้ย
ครับรอจากญาติโยม
กฐินแบบ ปีหนึ่งปีหนึ่ง
อืม
ปีหนึ่งก็ถึงจะแบบว่าได้ทำสักทีหนึ่ง
ครับ
เพราะว่า ปีหนึ่งญาติโยมเข้ามาช่วยในเรื่องด้านในการ งานบุญทอดกฐินอะไรอย่างเงี้ยก็บางทีก็ที่วัดจัดผ้าป่าบ้างเล็กๆน้อยๆก็ทำกันไป
เห็นว่าตอนพายุขนุนนี่หนักเลย
หนักหนักหนักตอนนั้น เขื่อนหินหน้าวัดทลายลงมา ก็เลย
อ่าเขื่อนเนี่ย
เขื่อนหินหน้าวัดนี่ทลายลงมาก็เลยต้อง
ครับ
เมื่อคราวทอดกฐินนี่ก็เลยต้องให้โยมเขา สั่งหินให้โยมเข้า มาลงให้
ครับนี่คือมาเสริมใหม่ใช่ไหมแนวหินเนี่ย
มาเสริมใหม่ มาเสริมใหม่
คือเป็นเงินกฐิน
เป็นปัจจัยที่ได้มาจากกฐินได้มาจากญาติโยม
แม้ปัญหาของชาวขุนสมุทรจีน และอีกหลายพื้นที่ริมทะเลอ่าวไทย จะประสบปัญหาน้ำเซาะชายฝั่งจนเดือดร้อนและต้องนอนหวาดผวา แต่จนผมย้อนกลับมาดูอีกเป็นครั้งที่สอง ก็ยังไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาดูแลแก้ไข ซ้ำร้าย ลุงลำไยที่คราวก่อนเคยระบายทุกข์ให้ฟังว่า ต้องอยู่อย่างหวาดผวาคลื่น แต่พอเป็นข่าวออกไปแล้ว ลุงก็กลับถูกคลื่นลูกใหม่สาดซัดเข้าจนต้องน้ำตาร่วง
ว่าผมดังแล้ว
อ่า
ออกของเสื้อพิมพ์มี คมชัดลึกอะไรนานาแล้ว
คมชัดลึก อืม
ก็ออกข่าวทัศน์นะก็
แล้วตั้งแต่ดังแล้วนี่มีใครเข้ามาช่วยเหลือไหมเรื่องคลื่นเรื่องน้ำเซาะเนี่ย
ยังไม่มีมาใครมาช่วยผมเลยครับเนี่ย
อืมแล้วยังกลัวไหมเนี่ย
กลัวดิ
ฮะ
กลัวดิ
อืมจอจอจอทะเลเลยใช่ไหม
น้ำเยอะ กลัวอะไรไม่กลัวกลัวอะไรไม่กลัวกลัวน้ำไม่มีกินน้ำจะท่วมน้ำฝนน้ำหมดน้ำเค็ม
อืมอ๋อนี่อ๋อนี่น้ำฝนใช่ไหม
เราลองน้ำฝนไม่กินไงพอน้ำเค็มท่วมแล้วไม่มีกินไง
อืม อืม
ก็มันเรื่องจริงไงมันที่เดียวเราท่วม นี่ของวันเนี่ยพวกนี้เกเรกันจะท่วมตุ่มแล้วเนี่ย จริงๆพอพูดแล้วน้ำตาร่วง
เมื่อหวังพึ่งจากคนด้วยกันไม่ได้ ชาวบ้านขุนสมุทรจีน จึงฝากความหวังไว้กับเจ้าพ่อองค์นี้ เจ้าพ่อหนุ่มน้อยลอยชาย ที่ลอยชายมาติดอวนชาวบ้านซึ่งใสเคยอยู่ในทะเลในอ่าวไทย ซึ่งชาวขุนสมุทรจีนให้ความศรัทธาเชื่อถือมาช้านาน
รู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจ มันจะมีทุกข์มีกังวล ต้องเล่นไสยศาสตร์ให้คุณพระคุณเจ้าช่วย
อืม
ทำบุญกรวดน้ำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผู้คุ้มครองหมู่บ้านของลูกผู้ขัดขวางหมู่บ้าน
เคยขอเจ้าพ่อไหม
บอกต้องบอกเขาต้องบอกกันทั้งนั้นแหละว่าเจ้าพ่อช่วยนะ ให้อยู่เย็นเป็นสุขนะ
อืม
ไหนก็จะไม่มีที่อยู่กันแล้ว
อืม
อย่าให้มีพยานอันตรายใดๆเลย
อืม
ก็ คือจุดหมายปลายทางก็คือเนี่ยขอเจ้าพ่อเนี่ยง่ายกว่าขออะไรทั้งหมดที่เราขอมาแล้วยังไม่ประสบความสำเร็จอะไร
คือขอเจ้าพ่อนี่ง่ายกว่าขอคนอื่น
ง่ายกว่า ง่ายกว่า
อืม คนก็เลยมากราบไหว้มา
อ่า ใช่ก็เลยว่ามี
ทำบุญ
สิ่งที่ยึดเหนี่ยวที่ขอแล้ว ส่วนมากจะได้อะจะประสบผลสำเร็จ
ข้างในหรืออะไรก็แล้วแต่นะไม่มีใครเคยมาช่วยเหลืออะไรที่นี่นะ
อ่า
เนี่ยแถวบ้านเรานี่นะ
อ่า
มาผู้ใหญ่หมอนี่ได้เป็นผู้ใหญ่นะแล้วก็ถึงก็ว่าเนี่ยพยายามทุกอย่างนะฮะ
อ่า ครับ
นู่นนี่อะไรมาก็เนี่ยก่อร่างสร้างกันมาเอง
อืม
ถึงไปขอทางหลวงทางในกรุงเทพทาง อะไรก็แล้วแต่นะไม่มีใครเนี่ยที่จะสร้างกันนี่นะพวกชาวบ้านแล้วก็พวกที่นับถือ
อ่า
ก็บริจาคการช่วยกันอยู่อย่างเงี้ยประจำเลยตั้งแต่รุ่นมาตั้งแต่เด็กมาจนรุ่นเตี่ยมาแล้วเนี่ย
คือสมัยโบราณเขาก็ใสเคยออกทะเลกันเนี่ยเขาจะใสแบบใส่ชีพใส่อะไรเนี่ยเขาบอกว่าใสไปเจ้าพ่อก็ลอยมาเข้าอวนเขาก็โยนทิ้งไป โยนทิ้งอ่ะอย่างอยู่ตรงเนี้ยอยู่ทางทิศเหนือเนี่ยโยนทิ้งไปใหม่ไปทางตะวันออกอะไรเงี้ยก็ลอยตามไปอีกไปเข้า วันนั้นเขาโยนทิ้งทั้งวันหนักๆเข้าก็ โยนก็ไม่พ้นไปทางไหนก็ท่านก็ตามไปเข้าเขาก็เก็บใส่หัวเรือมาหัวเรือมาแล้วก็เอามา ทำสารจากหรืออะไรกันไว้เนี่ย แล้วก็ ผู้คนผ่านไปมาพวกเรือพวก ชาวเรือก็เข้ามาไหว้มากราบมาจุดประทัดคือแสดงอภินิหารให้เขาร่ำให้เขาด้วยกัน ก็ เขาก็เลยแบบ สืบทอดกันมาเนี่ยมีงานมีอะไรมันมีคนที่เล่าประวัตินี้ได้
คือแต่ก่อนนี้เจ้าก็อยู่เนี่ย บ้านเกิดอยู่ที่เนี่ย แล้วเดี๋ยวนี้ไปอยู่เชียงใหม่ เพราะว่าที่มันพังหมด ก็เลยไม่มีที่อยู่
อ่า
ไม่มีที่อยู่ก็ไปอยู่เชียงใหม่
อ่า
แล้วทีนี้แม่เนี่ย เป็นคนที่นี่อยู่มานานแล้ว แล้วทีนี้เจ้าพ่อเนี่ย ไปเข้าฝันท่าน คือว่าแม่เนี่ยจะทำขนมต้มเนี่ย ไปถวายทุกปีนะคะ
ครับ
ถวายทุกปี แล้วก็เจ้าพ่อเนี่ย ไปเข้าฝันแม่แก่แล้วก็นึกว่าแม่เสียชีวิตแล้วมันไม่มีใครรับช่วงนะฮะ
ครับ
แม่ก็บอกกับเจ้าอ่ะ อีหนูว่า ถ้าหากแม่ตายนะไอ้หนูต้องมาทำขนมไหว้เจ้าพ่อทุกปีทุกปีนะ
ก็ไม่เคยขออะไร ขอแต่บอกว่าให้อยู่เย็นเป็นสุขอย่าให้เจ็บให้ไข้ก็แล้วกัน
แล้ว ครับ
ก็แง่
แล้วได้ไหม
ก็ไม่เห็นเป็นไร
มีคนนับถือเยอะ
ครับ
นี่ฉันยังไปผ่าตัดหลานฉันกี่ขวบ6 ขวบ ผ่าตั้งนี่มานี่ เข้าห้องไอซียูถลบบ
ครับ
นนางรำบนหนมเปียะอะไรนะ
ครับ
ก็หายดีแล้ว
แต่ลิเกเนี่ยเวลาปวดท้องปวดอะไรนี่นะปวดหัวเนี่ยเอาขี้ธูปท่านที่ว่าเนี่ยไปกินนะหายหมดแต่ฉันเป็นเด็กนี่ฉันขอเฉพาะพวงมาลัยแล้วก็เดี๋ยวรำลิเกให้ดู แล้วก็ไปขอจุดธูปมั่งยกมือไหว้นะจะลิงนะ
เมื่อขออะไรแล้วก็ได้สมปรารถนา บรรดาลูกศิษย์ลูกหาของเจ้าพ่อก็พากันย้อนกลับมาแก้บนเป็นประจำทุกปี ซึ่งจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 11 กับ 12 มกราคม ไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกลขนาดไหน ศิษย์เจ้าพ่อก็ต้องกลับมาไหว้เจ้าพ่อหนุ่มน้อยลอยชายให้ได้ บางคนมาไกลถึงเชียงใหม่ครับ